こんにちはสวัสดีมิสายสายเกมทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม REPO กันอีกเช่นเคยนะครับ เก็บขยะพารวยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันสักนิดสักหน่อยนะครับเพราะว่าผม ได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนตุลานี้นะครับมันจะอัปเดตเนาะ เหมือนว่าจะมี monster ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เพราะงั้น ขอเล่นวอร์มือสักนิดสักหน่อยก่อนที่มันจะมานะครับ ส่วนใครที่กำลังรอคลิปพีคอยู่นะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เดี๋ยวผมทำลงแน่นอนครับพอดีว่า เพิ่งจะว่างจากธุรกิจพันล้านนะครับ <laughs> เพราะงั้นไม่ต้องเสียใจนะครับผมเดี๋ยวผมทำลงแน่นอนนะครับ โอเค เราไปเลยเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันนี้อะไร ไม่รู้เริ่มใหม่เลยนะ <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นอะไรไปบ้าง ก็ก่อนหน้านี้มันมีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับ มีสถานที่ใหม่เข้ามาด้วยนะผมไม่แน่ใจว่ามี monster ใหม่เข้ามาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่นี่คือมีสถานที่ใหม่แล้วก็ ของใหม่ๆนะครับของเล่นก็มีเพิ่มเข้ามาด้วย ไปด่านแรก easy ชิวๆไม่มีอะไรมากหรอก เปิดมาก็ได้ของเลย ไปมากเปลี่ยน ชิวๆนะฮะ มาแรก ไม่น่ามีอะไรนะ ข้างบน อุ้ยดีนะมันไม่แตก ปล่อยลงมาแรงเกิน โอ้มาถึงก็ห้องมืดเลย มีตัวอะไรมาปะเนี่ย ไม่มีนะ ผมอยู่นู้น ชุบชุบแขนยาวแขนยาว ไม่ถึง ชุบ ทีละนะ โอ้โห สบายมาก เช็ค เอาของใกล้ๆก่อน ต้องยิงประตู ถึงไหม ถึง ได้อยู่ อุ๊ยอะไร ตกใจ โอ้ยเอา ราคาลดเลย อุ๊ย ไม่ไปด้วย ไปเถอะ ไปเถอะ จะได้หาตังค์ เส้นทางรวยโอ้โหตามมาถึงนี้เลย อะไรวะโอ้ย เราตรงนู้นนะ โอ้โหย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ ไปเถอะยังจะเห็นนี่เหรอ ไปได้แล้วไป หายไปละ หายไปหายไปก็แย่แล้วทำไม เอ้ยว่าไปที่อื่นดิ อะไรอะ ไปเฮ้ย มานี่นี่มา เอ้าทีนี้หายไปซะงั้น อะไร <laughs> โอ้กลัวมงกุฎประชาดี พอเอาจริงก็หนี เฮ้ย ราคาลดอีก ไป เล่นตอนกลางคืนนี่มันก็ บรรยากาศมันก็เอาอยู่นะ เล่นคนเดียวด้วยไง แย่แล้วตัวอะไรมา มันมีเสียงเปิดประตูใช่ไหม ผมกระซิบทำไมก็ไม่รู้ ฮัลโหล เมื่อกี้ อ้าว ทางนี้ไม่มีประตูแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ปะ ทุกคนได้ยินเหมือนผมใช่ไหมครับ เมื่อกี้มีเสียงเหมือนมีบางอย่างมันเปิดประตู อะไรวะ ห้องนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ บ้าไปแล้วแน่ๆ นี่แค่ห้องแรกนะ รวยแล้วเนี่ย โอ้ อะไร ทำไมห้องนี้เปิด ปิดไปก่อนระแวง เดี๋ยวมันจำสแกร์ เมื่อกี้มีใช่ไหม ไปละ ผมยกอันนี้ได้ไหม โอ้ได้แต่ต้องลากไป มันยกไม่ขึ้นจริงเว้ย มันจะระเบิดใส่หน้ามันนี่ นะเบาๆนะ ค่อยๆนะ อย่าระเบิดนะ อย่านะ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย เหมือนมันจะยกได้แต่มันก็ยกไม่ได้นะ โอเคไว้นี่ก่อนใจเย็นเดี๋ยวเพิ่ง โอเค ไป นี่ด่านแรกก็กินเวลาพอสมควรเลยเนี่ยนะ ด่านแรกต้องเอาให้คุ้มนะครับ เอาให้คุ้มนะด่านที่มันมีมอนน้อยๆเนี่ย เราจะเก็บให้คุ้มคุ้มเลย เพราะเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้เก็บขนาดนี้แล้ว ไม่มีแล้ว มันมีหลายห้องเลยนะ นี่ด่านแรกเนี่ยห้องมันเยอะมากนะ ดูดิมี3ห้องเลย เช็คห้องนี้กัน โอเคไปเอารถมา ด่านแรกครับด่านแรก เอามาให้หมด เก็บหมด ปึ๊บ เช็ครอบตัว มีไหม มีไหม ไม่น่ามี หมดแล้ว วันนี้มีแค่นี้ครับ ไปต่อ ไม่น่ามีแล้วนะ ห้องต่อไปครับ ชึบเปิดไป เช็ค ไม่มีนะ เช็ค เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีสักหน่อยเลย กลายเป็นห้องโล่งเลย ในนี้ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี จะไม่มีอะไรหน่อย เนี่ย เฮ้ย ทำไมมันโล่งเงี้ย โอ้อย่างนี้ก็มี ไม่เคยพบไม่เคยเห็น โอเคมีอันหนึ่ง มีอันเดียว โอ้ทำไมมันน้อยจัง ปกติมันน้อยงี้เลยเหรอ สองอัน ไม่ลดอ่ะ มีไหมไม่มี ฝั่งนี้ ไม่มี ปึ๊บ ไม่มี เฮ้ย โอ้ของมันน้อยแท้ สงสัยเพราะว่าแบบห้องแรกๆเราได้ไปเยอะแล้ว ห้องหลังๆมันเลยไม่มี ก็ได้อย่างน้อยก็มี2ชิ้นอะ ได้มา20,000แล้วก็โอเคแล้ว20,000เกือบ30,000เลยนะ ถือว่าโอเคนะ ตรงนี้ เอาไม่ใช่ผิดตู้ แล้วก็ตรงนู้น อันนี้ 3,000ว้าว สบายแล้ว เกือบ30,000เลย ไม่น่ามีตัวอะไรแล้วนะ โอ้สบายครับทางโล่ง โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้เข้าไปก่อน แล้วก็คลิกอันนี้ เรียบร้อย รวยๆครับรวยเลย แล้วก็รอ แวว ไปกลับบ้านเฮา ไปเหอะไปได้แล้ว แย่ๆแล้วของมันเยอะแล้ว ไอ้เทคแมน บัก AI ชั่วร้าย โอเคมาดูร้านค้ากันวันนี้มีอะไรให้ซื้อบ้าง ขอของดีๆหน่อย อยากได้แบบว่า ดีจริง โอ้โห คืออะไรอ่ะ โอ้โห ขอดูร้านค้าพิเศษ จริงๆร้านค้าพิเศษมันต้องมีเพื่อน ช่วยดันเราขึ้นไป เดี๋ยว พอเลย ขึ้นไปไม่ได้ จบ <laughs> รู้เรื่อง ยกตัวเองขึ้นไปได้ปะ เอ๊ะไม่ได้ด้วยจบแล้ว ไม่มีอะไรเลย เพื่อใครที่เล่นกับเพื่อนนะครับมันมีร้านค้าพิเศษอยู่นะ แบบว่าร้านค้าลับ ของข้างบนก็จริงๆก็ไม่ค่อยอะไรมีอะไรมากหรอก แต่ว่ามันมีแบบพวกระเบิดน้อยหนาอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยากได้ก็ นั่นแหละ ต้องให้เพื่อนช่วยดันขึ้นไป ผมเอา อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยใช้อ่ะไม่อยากลองด้วย เลือดเยอะ ม็อบ เอา stamina เยอะไปก่อน stamina เยอะไปก่อน ชุบ แล้วก็ อันนี้อะไรอะหลับเพื่อชาร์จหรอ <laughs> หรืออะไรเวลา เร่งเวลาพักผ่อนเงี้ยหรอ เฮ้ย stamina รัวๆเลย ลองเอามาสักอัน มันจะได้ชาร์จไวขึ้น แล้วก็เลือดสำรองนะ เพื่อแบบโดนตกอะไรอย่างนี้ก็ อาจจะช่วยได้ คิดว่าจะโดนไหม ไม่นะงั้นขอเก็บไปเลย <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าโดนหรือไม่โดน อุ้ย เอ๊ะช่างมันไปเอาตอนนั้นแหละเดี๋ยวขออัปเกรด ไปครับ โอเค ชอบแบบจัดหนักมาก มาดูกันว่ามันช่วยอะไรบ้าง เอาละ โอเคครับปรับ ปรับ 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 เทสกัน วิ่งปั๊บ แล้วยังไงต่อ เกี่ยวไหม เนาะเหมือนมันไวขึ้นไหม แต่ถ้าเราอยู่เฉย ไม่น่าเกี่ยว <laughs> โอเค ได้ของอัปเกรดมาเพียบเลยนะ นี่ครับแมปใหม่ Museum of Human Art พิพิธภัณฑ์ ศิลปะของมนุษย์ มีภาพผีด้วย <laughs> พวกมอนที่เราเจอ โอเคไปต่อ รอบนี้เอา10,000อ่ะ ไหนขอเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หน่อยโอ้โห เอาไปไงอ่ะ มันยกได้ไหม5,000โอ้ แตกนี่รู้เรื่องเลยนะ ทำไมจับแล้วมันมีเสียงมีอะไรด้วย แปลกๆ เหมือนจอเรามืดลงด้วยปะ <laughs> สำรวจนะครับ ภาพศิลปะ ของมนุษย์ นี่ปักเป็ด อุ้ย ใจโอ้โห นี่เหรอไม่ใช่ ไหน เอ้ย นี่สื่อถึงอะไรครับ กระโหลกของมนุษย์แล้วก็เซมิบอท โอ้กับดัก มีภาพอะไร โอ้มีนี่ด้วย ไปต่อ หวังจะไม่เจอตัวอะไรนะเรา มีอาวุธแค่แบบอันเดียวเอง เช็ค อุ้ย ดนตรีไหม W ยิ่งกลัวง่ายอยู่ ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นอะไรเลย พิพิธภัณฑ์ความตกกว้าง โอ้โหดนตรีแบบ เฮ้ยตกใจ หลอนจัด ตกใจรูป เหมือนมีนะเมื่อกี้ เสียงอะไรไม่รู้เอ้าเอ้า โอ้ sorry ไม่เห็น ของราคาลดเลย ไม่รู้ไงว่ามันมีปกติมันจะขึ้น แบบนี่เนี่ยมันจะแท็กว่าเราถือของ โอ้ยอันนี้มันหนักเว้ย แต่ยังได้อยู่ ไปไหน นี่หรอ ดนตรีมันบิ้ว นี่อะไร ศิลปะเขา เจอใครไม่เจอไปเจอลุงเนี่ย ไปยัง โอ้โหจะบ้าตาย ทำเอาเลยลำบากก็ตัวอื่นอีก สนุกเลย ไปยัง โอ้โหเจอของยาก นี่เฮ้ย ก็ดูแมปกัน แมปเหลืออีกพอสมควรเลย โอ้โหแล้วลุง ไปไหนละ ไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้วอะ โอ้โหระแวงลุงตัวเดียวเลย โอ้นี่ เจอตัวอื่นยังไม่กลัวเท่าตัวนี้ ไปไหนละของ อยู่ไหนบ้างเนี่ย ตกเลย3 อัน อุ้ย ลุงตาเห็นธรรม ตกใจ19,000แล้วนะครับ มีอะไรอีกไหม นี่ด้วยปะไม่ใช่ ไม่มีแล้วนะ ศิลปะพวกนี้มีความหมายอะไรสักอย่าง เหมือนแบบว่า บอกเล่าเรื่องราว อ๋อโอเคถ้างั้นเอาไปขายก่อนก็ได้ น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราค่อย สำรวจต่อ เราแม่งลุงเอาปืนไปยิงผมมากกว่า รีบไป โอเค โอ้โห อาวุธรอบนี้มันสู้ไม่ได้มันเป็น กับดักระเบิด ลบอย่างนี้ โอเค เอ้าแล้วทำไมไปตกตรงนั้นนะ ของขายของอยู่นู่น ตรงนี้ของเพียบเลย ของนี้ก่อนนะเดี๋ยวนะ เช็คของนี้ก่อน นี่มีของเกี่ยง มีของพอสมควร กลับมาเอา ผมไม่รู้ไอ้ชาร์จนี่มันทำงานยังไง เอาจริงเหรอ ต้องเข็นรถเข็นไปอยู่ดี โอ้ข้างหน้าก็เดี๋ยวค่อยไปสำรวจ เดินครับ โอเค ครั้งนี้ก็รวยอีกเช่นเคยนะ ชอบ ไปต่อ ผมสะดุ้งเลย ลุงนี่โผล่มาจากไหนเนี่ย สะดุ้งเลยอะ คิดจะโผล่มางี้เลย โอ้โห นักพวกผี จะพาตาย ลุงมันทำเพลงด้วยเหรอ ลุงมันทำเพลงอะไรไม่รู้ มัน ตกใจ โหด ยังกับแบบ หนังจัมป์สแกร์ ไอ้ตัวนี้ หยิบอันสุดท้ายเลย โอเคหมด ผลิตภัณฑ์ เอาโอ้ยล่วง เหลือ ฮัลโหลฮัลโหลอ๋อเล่นคนเดียว ถ้าเล่นกับเพื่อนนะไอ้นี่มันจะพูดแบบว่าเปลี่ยนเสียง เหมือนลุงมันรู้อะ โอ้โห อะไรวะ มันเดินมาเช็คนี่แล้ว แปลว่ามันไม่จับไม้ผมนะ ไปอยู่ แต่ว่า แอบดีกว่า ลุงอยู่ไหนละ เร็วนะ เดี๋ยวนะผมขอเช็คทางก่อน ผมใส่ปั๊บแล้วผมวิ่งนะ ลุงอยู่ไหน ไม่รู้ด้วย ผมใส่ปุ๊บแล้วผมวิ่งเลยนะ ไป มันเดินมาดักตรงนี้ แย่ละ ลุง ตลกตายละ ใช้เวลาไหมเนี่ย เฮ้ยลุงมา โอ้โห โอ้ผมนึกว่าลุงมันไปทางซ้ายผมเลยวิ่งตรง ไอ้นี่แหละ ไม่ได้ผมต้องหลบผมหลบ โอ้ยา หาที่หลบไม่ได้หาที่หลบไม่ได้ หาที่ <laughs> อะไรวะมันโกง <laughs> โอ้มันโกงอ่ะ โอ้ รวย รวยก็แย่แล้ว ท้อจริง <laughs> โอ้โห กลับมาเริ่มต้นใหม่ โอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ โอ้โหเจอแบบเมื่อกี้ไปนี่ผมสะดุ้งไม่รู้กี่สะดุ้งอะ เพราะไอ้ลุงนั่นเลย แล้วแบบ ว่ามันโกงผมแน่ๆ <laughs> ตอนสุดท้ายคืออะไรอ่ะ แบบนี้ไม่เล่นนะ ไม่อัปเดตหน้าไม่มาแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวจริง เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอไปพักก่อน เจอแบบเมื่อกี้ไปนี่ผมไม่ไหวแล้ว แล้วก็ถ้าเสียงผมแบบไม่ค่อยดีนะไม่ต้องแปลกใจว่าผม เจ็บปากอยู่นะครับเจ็บคอด้วยนะครับ เราแบบว่า นั่นแหละผมไม่ไหว <laughs> ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับใครที่กำลังรอเกมพีคิวนะครับไม่ต้อง ร้อนใจไปนะครับเดี๋ยวผมทำลงแน่นอนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วงนี้มัตนี้บ๊ายบายครับ เจอแบบเมื่อกี้ไปไม่ไหว